สวัสดีครับชอช่างชายนะครับ
ครับสวัสดีครับ อยู่กับชายบ้านนานะครับ นี่ครับ พอดีเขาแต้มเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยนี่ครับไล่เชื่อมครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับ
น่าจะ20 กว่าวันก็น่าจะเสร็จ
ก็ จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่
อีกไม่เกินเดือนน่าจะเสร็จครับ
กำลังไล่เชื่อมอยู่ครับผม ไล่เชื่อมอยู่ครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไม่สูงจนเกินไปและไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ท้ายก็ไม่ยาวนะครับ ประมาณเมตร 70 เซนเมตร 50ครับ นี่ ช่างเตี้ยกำลังไล่เชื่อมนะครับ ก็ที่เป็นรูปเป็นร่างนี่ก็แต้มไว้เฉยๆนะครับผม ครับ นี่ครับดูสิครับการเชื่อมการทำงานของช่างเตี้ยนะครับ นี่ ขยันจริงๆ เนี่ย ดูสิครับ สวยมากครับการเชื่อมเนียบ ช่างบอกว่าตรงไหนเชื่อมไม่ดี เอาหินเจียก็ได้ <laughs> ตรงไหนที่มันไม่สวยเอาหินมาเจียออก ช่างฝีมือ ส่วนมากช่างฝีมือเขาก็จะพูดกันแบบนี้แหละครับ ตรงไหนเชื่อมไม่ดีก็เจีย ตรงไหนที่มันนั่นก็ ขยันจริงๆนะครับ นี่ครับ
ไม่อยากซีว่าว
ยังโสดครับผมช่างเตี้ยยังโสดนะฮะ แกบอกว่านอนกอดแต่ไข่ตัวเองอยู่ครับ <laughs> หน้าหนาว
ใครอะไรเดี๋ยวโดน YouTube แบนนั่นน่ะใครอะไร
หน้าหนาวครับนอนกอดแต่ไข่ครับนอนกกไข่
ใครอะไร เดี๋ยวแบนโดนแบน
<laughs> ไข่ โอ้ น่าสงสารจริงๆมีสาวๆคนไหนนะครับ อู่ช่างเตี้ยอยู่สาย2นะขึ้นเนินมาก็เห็นครับสายโท2นะครับ จากสี่แยกบ้านกรวดเลี้ยวซ้ายมานะครับเส้น ข้างโรงพักนะครับ วิ่งมาเลย มาก็จะเห็นนะครับ อู่ ต่อรถอีแตนต่อรถดั้ม ทำสีรถ ช่างเตี้ยทำได้หมดนะครับ ช่างเตี้ยทำได้หมดดูสิครับ ดูครับนี่รถของชายบ้านนานะครับ10 ล้อคัน เก่าๆ พอที่จะรับจ้าง พอที่จะมีเงินใช้ธกสนะครับ พอดีกู้ธกสมา ออกรถ10 ล้อ
กินเหล้าหมดก่อน
<laughs> กู้ธกสด้วยนะครับคันเก่าๆยังไม่ได้ตกแต่งนะครับช่างเตี้ยบอกว่า หาเงินมาเดี๋ยวผมจัดให้ช่างเตี้ยว่างั้นนะครับ จะบอกว่าจะเอาแบบไหนเดี๋ยวผมจัดให้
ต้องเยอะรู้น้องวันปีไปจะใส่มั้ย
อ๋อ
ลูกเชื่อม
ครับ